Hello everyone, welcome back to my channel สาว Sri สาวอีสาน Channel สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องของสาว Sri สาวอีสาน Channel ค่ะ ก็คือมื้อนี้นะคะ ตอนเนี้ยสาว Sri เลิกงานแล้วนะคะ อากาศบ้านเฮาก็ฮ้อนเอานะคะ ก็คือสิมาบอกเทคนิคการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเองสู่พี่สู่น้องได้รับชมกันนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆของมื้อนี้นะคะ ก่อนที่เฮาสิอาบน้ำนะคะ เฮาเข้ามาในห้องน้ำ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเฮาเนี่ย ถ้าเฮาอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เฮ็ดทุกอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ อย่างเช่น เฮากำลังสิเข้ามาห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำภาษาอังกฤษว่า shower shower ภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่น ไอ้ตัวเนี่ยค่ะ ตัวไอ้ก๊อกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ตัวไอ้ เขาเรียกว่าหยังนะ อันฝักบัว ฝักบัวนะคะ เรียกว่า shower shower นะคะ ก็คือเฮาก็คิดทุกอย่างนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนี่ มองรอบๆโตเฮาว่ามีอีหยังแน่นะคะ หนึ่งก็ได้หนึ่งคำศัพท์แล้ว ในห้องน้ำเฮาก็มี shower มี shower แล้วเฮาอาบน้ำเฮาก็สิสระผม สระผมนะคะ ยาสระผมก็คือภาษาอังกฤษนะคะว่าบ้านเฮาก็เอิ้นอยู่แล้วว่าแชมพู มันก็เป็นทับศัพท์นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ shampoo shampoo นะคะ สองคำศัพท์นะคะ มีแชมพูแล้วก็มีสบู่นะคะ สบู่เนี่ยค่ะ สบู่ สบู่ถูตัว สบู่ภาษาอังกฤษก็ soap soap สบู่นะคะ soap เนี่ยค่ะ ง่ายๆ ก็คือเฮาก็มองรอบๆ หรือว่าเฮ็ดในชีวิตประจำวันเฮาให้เป็นภาษาอังกฤษ ก็ว่าอีหยังมีหยังแน่ ก็เฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้หรือว่าพัฒนาเข้าไป มี shower มีแชมพู มี soap แล้วก็มียาสีฟันนะคะ ยาสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันภาษาอังกฤษว่าจั่งใดค่ะ แล้วก็มียาสีฟันแม่นบ่ค่ะ ยาสีฟัน ยาสีฟันภาษาอังกฤษว่า toothpaste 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 นะคะ ยาสีฟันภาษาอังกฤษว่า toothpaste พอมียาสีฟันแล้วก็มีแปรงสีฟันแม่นบ่ค่ะ แปรงสีฟัน toothbrush toothbrush แปรงสีฟัน toothbrush นะคะ แปรงสีฟัน แล้วก็พอมีแปรงสีฟันแล้วก็มีหยัง มีหวี หวีผมนะคะ หวี หวีภาษาอังกฤษว่า comb comb นะคะ comb นะคะ คือจั่งโคมไฟนี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่า comb แปลว่าหวีนะคะ แล้วก็มีหยังอีก ก็คืออันนี้ก็เป็นเทคนิคในการจำคำศัพท์นะคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เหมือนกับเฮาเข้ามาในห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้อง shower ว่ามันมีอีหยังแหน่รอบตัวเฮา แล้วก็มี เนี่ยค่ะ มีหมวกนะคะ มีหมวกนะคะ มีหมวกใส่กันน้ำนะคะ หมวกใส่กันน้ำ ภาษาอังกฤษก็คือ shower cap shower cap shower cap นะคะ หมวกกันน้ำนะคะ shower cap นะคะ แล้วก็มีหยังอีก แล้วก็เฮามาอาบน้ำเฮาก็สิมีผ้าเช็ดโตนะคะ ผ้าเช็ดโต ผ้าเช็ดโตภาษาอังกฤษก็คือ towel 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 นะคะก็คือจั่งกันจำง่ายๆก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นคำพ้องเสียงในภาษาอีสานก็สิเป็นเถ้าอะค่ะ เป็นนั่นขี้ตะลึนน้ำนะคะ เป็นสาหร่ายน้ำที่เฮาเอามากินนะคะเฮาเอิ้นว่าเถ้า แต่ว่าก็สิออกเสียงคล้ายๆกัน เป็นคำพ้องเสียงคือกัน อันนี้ก็จำได้คือกันค่ะ ผ้าเช็ดตัวคำว่า towel towel นะคะกะมื้อนี้ก็มีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันเฮาสำหรับคนมือใหม่ที่ต้องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หวังว่าพี่ๆน้องๆคงจะได้รับความรู้บ่มากก็น้อยสำหรับผู้ใดที่มีความรู้มากๆก็มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับสาว Sri สาวอีสาน Channel นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขามาเบิงในช่องของสาว Sri สาวอีสาน Channel นะคะถ้ามากกะกดไลค์ให้แน่ด้อจ้าในเพจ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะในช่อง YouTube Channel สาว Sri สาวอีสาน Channel ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ชอบก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ